สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกันวันอังคารที่ 7 ค่ะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะใบงานวันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนฉีกปะติดกระดาษบนตัวเลข ต่อเติมภาพตามจินตนาการและระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กๆ วัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็มี 1 กระดาษสีค่ะ ซึ่งคุณครูพี่โฟกัสได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ 2 สีเทียนค่ะ และ 3 กาวค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ ในใบกิจกรรมของเรามีตัวเลขอะไรบ้างคะมีตัวเลข 1 และตัวเลขอะไรคะ ตัวเลข 2 เมื่อเด็กๆรู้จักตัวเลข 1 และ 2 แล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีที่คุณครูพี่โฟกัสเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ มาฉีกปะติดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดเลข 1 กันก่อนนะคะ เด็กๆก็ทากาวค่ะ และเด็กๆก็ฉีกเลยค่ะ หรือเด็กๆจะฉีกออกมาเป็นเส้นยาวๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ปะติดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ในขณะที่เด็กๆฉีกปะนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ และพยายามอย่าให้เห็นสีขาวๆนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ ก็ให้เด็กๆระบายสีเลยค่ะ ระบายสี ภาพที่เราแปลงร่างให้สวยงามเลยค่ะ ในขณะที่เด็กๆระบายนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็พยายามอย่าระบายให้ออกนอกเส้นนะคะ ตอนนี้นะคะของคุณครูพี่โฟกัสก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ แท้เดมเป็นยังไงคะเด็กๆสวยไหมคะ งูน้อยสีฟ้าแล้วก็ต้นไม้สีเขียวและเด็กของเด็กๆล่ะคะ แปลงร่างตัวเลขเป็นอะไร เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ